โอเคครับ งั้นต่อไปก็คงจะเป็น
ฟังก์ชันของคอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์นะครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูฟังก์ชันของ PC นะครับ
ครับ
ซึ่ง PC เนี่ยลูกเล่นมันจะเยอะกว่าครับ
ครับ ไปที่คอมเลยนะเอกนะ
โอเค ครับผม
ครับผม ปึ๊บ โอเค
ทุกท่าน
ครับ
ยังอยู่นะครับ ตอนนี้ผมเก็บไฮไลท์เอาไว้ช่วงท้ายนะ บอกก่อน
ครับ โอ้โฮ มาเป็นเหมือนวงดนตรีลูกทุ่งเลยนะสายัณห์สัญญาจะออกมาแล้วนะครับท่าน
<laughs> ใช่ ใช่
สายัณห์สัญญาจะออกมาแล้วนะครับ
คือ หลังจากนี้ไปเนี่ยจะได้ใช้รู้แล้วว่าในมือถือเราจะใช้ยังไงใช่ไหมครับหลังจากนี้จะพาไปดูในคอมนะครับ
อืม ครับ
ทีนี้พอไปดูในคอมป๊อปเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่า ดูหน้าแรกก่อนนะครับ มันจะขึ้นภารกิจประจำวันแล้วก็การวิเคราะห์ธุรกิจ ซึ่งมันจะขึ้นข้อมูลเดียวกันกับในมือถือนั่นแหละ นะครับ
อา
แต่สิ่งหนึ่งที่ขึ้นตัวนี้ก็คือประสิทธิภาพของร้านค้านะครับ เรามาอันนี้ดูได้
ครับ
จริงๆเมื่อกี้ในมือถือก็มีแต่ผมลืมไปนะครับ
นี่ครับตรงนี้
ลืมให้ดูไป
ครับ ไม่เป็นไร ให้อภัย
โอเค ตัวนี้ครับมันจะแสดงเหมือนกันว่าตอนนี้คะแนนร้านค้าเท่าไหร่นะครับ
ครับ
คะแนนร้านค้าอยู่ที่ 100% คะแนนสินค้า 100% เห็นไหมครับLAZADA
อืม
เขามีเกณฑ์บอกเห็นไหมครับ เกณฑ์ก็คือร้านค้าที่ดีก็คือต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 85% คะแนนสินค้าก็คือมากกว่าเท่ากับ
ครับ
70% นะครับ แล้วมันจะบอกว่าเราสามารถปรับปรุงตอนนี้ได้
ครับ อืม
คะแนนพวกนี้ทั้งหมดนะครับ คะแนน 100% ของคะแนนร้านค้ามาจากไหน มันจะมาจากใต้ล่างของคะแนนพวกนี้ทั้งหมด เอามาประมวลผลกลายเป็นคะแนนร้านค้า
ครับ
เห็นไหมครับ คะแนนร้านค้าเนี่ยจะมาจากคะแนนสินค้า อัตราการตอบแชทภายในวันเดียว เวลาในการตอบกลับ การจัดส่งตรงเวลา แล้วก็ไปอันที่2ครับพี่ทอมลองคลิกไปหน้า2หน้า2ของตัวประสิทธิภาพของร้านค้าครับ
ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ครับ
เห็นไหมครับ อัตราการยกเลิก เห็นไหมอัตราการคืนสินค้า ขนาดของตะกร้าสินค้า ถ้าคะแนนทั้งหมดอยู่ในเกณฑ์ดีเนี่ย อัลกอริทึมของ LAZADA จะมองว่าร้านเนี้ยมีคุณภาพนะครับ
ครับ
โอเค กลับไปหน้าแรกใหม่ครับพี่ทอม
ครับ
เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการว่าเราจะทำให้คะแนนพวกนี้ขึ้นมาได้ยังไง สามารถทำได้เลยนะครับ
ครับ
โอเค
สายัณห์มาแล้วนะครับตอนนี้
มา
<chuckles>
อันนี้สำคัญนะเรื่องคะแนนร้านค้าเพราะว่าถ้าคะแนนร้านค้าคุณไม่ดีเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่ค่อยส่งให้เนาะแล้วก็
ครับ
ครับ
ถ้าโดนติดลบลงไปเรื่อยๆ ก็ รับออเดอร์ได้น้อยด้วยหรือบางทีถูกปิดร้านเลยนะครับ
ครับ อืม อา
โอเค เรามาดูตัวคะแนนสินค้าก่อนนะครับ ให้เราไปดู ว่าสินค้าที่เราลงไปเนี่ย ถ้าคะแนนตัวไหนคะแนนไม่ถึงหรือคะแนนน้อยให้เราไปแก้นะครับเพราะว่าตัวนั้นแหละมันจะเป็นตัวมาฉุดนะครับทำให้คะแนนตัวนี้ลดลงนะครับ
อืม ครับ
ทีนี้อัตราการตอบแชททำยังไงนะครับ ภายในวันเดียวกัน
ครับ
LAZADA เวลาเขาจะนับการตอบแชทนะครับ เขาจะนับตั้งแต่เที่ยงคืนไล่มาจนถึงเวลาปัจจุบันเนาะฉะนั้นถ้าเราอยากให้อัตราการตอบแชท
ครับ
ดีขึ้นนะครับทำยังไง อัตราการตอบแชทเนี่ยหมายถึง
อืม
ลูกค้าถามกี่ข้อ แล้วเราตอบครบไหมเช่นลูกค้าถาม 4ข้อ
อืมๆ
เราตอบไป2ข้ออย่างเงี้ยแสดงว่าอัตราการตอบแชทไม่ครบก็คืออีก2ข้อเรายังไม่ได้ตอบนะครับ
ครับ
มันไม่เกี่ยวกับเวลาตอบกลับนะเช่นสมมติผมถามว่า
เช่น อืม
น้ำมันปลามีกี่เม็ดสีอะไร แต่พี่ทอมบอกว่าน้ำมันปลามี90เม็ด
เออ
แต่ไม่ได้บอกว่าสีอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกอัตราการตอบแชทไม่ครบ
อ๋อนะครับ
ฉะนั้น คือต้องบอกว่า ในช่องแชทของ LAZADA ครับ เวลาที่ลูกค้าแชทมาถามเนี่ย AI มันฉลาดมากสิ่งที่เราห้ามทำโดยเด็ดขาดคือห้ามขอเบอร์โทรลูกค้าห้ามชักชวนลูกค้าออกไปนอก
อืมๆ
LAZADA
ครับ
โทษหนักมากเลยนะครับบอกเลยห้ามทำเด็ดขาด
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งลูกค้าขอเบอร์โทรเราให้ไม่ได้นะครับใส่เป็นตัวเลขเป็นอะไรไม่ได้เลยนะครับเพราะว่า
อืม
LAZADA มันจะหักคะแนนเราเยอะนะ
อืมๆ ครับ
ทีนี้อัตราการตอบแชท LAZADA มันก็จะดูนะครับ
<clears throat>
มันจะดู แล้ว การแชทเนี่ยตลกมากคือเวลาที่ใครแชทมาเราต้องเป็นคนปิดท้ายเสมอ คือลูกค้าแชทมาครับเราต้องเป็นคนปิดท้ายเสมอ
อืม
อย่าให้ลูกค้าปิดท้ายเพราะมันจะถือว่าอัตราการแชทไม่ครบ นะครับ
อ๋อ
ซึ่งจริงๆมันไม่มีอะไรเลย
ครับ
คือลูกค้าคือไม่รู้ว่าท่านเคยเจอไหมผมเคยเจอมหากาพย์ ขอบคุณน่ะนึกออกไหมครับ เราขอบคุณลูกค้าเสร็จปั๊บลูกค้าก็ขอบคุณค่ะ
อืม
นึกในใจจะขอบคุณกลับมาอีกทำไมก็
อืมๆ
ขอบคุณพอขอบคุณไปอีกลูกค้ามันขอบคุณกลับมาอีกแล้วเห็นไหม เนี่ยขอบคุณกันไปขอบคุณกันมา เขาเรียกมหากาพย์
<chuckles>
ฉะนั้นให้นึกไว้อย่างว่าถามอะไรตอบให้ครบนะครับถามอะไรตอบให้ครบแล้วต้องเป็นคนปิดแชทเสมอปิดท้ายแชทเสมอนะครับ
อืมๆๆ ครับ ครับ
ถัดมาก็คือเวลาในการตอบกลับนะครับเวลาในการตอบกลับที่ดีของ
ครับ
LAZADA เนี่ยก็คือ ไม่น้อยกว่า30นาที
ครับ
ฉะนั้นเวลาที่ลูกค้าแชทมาเนี่ย ให้เรารีบตอบกลับอย่างรวดเร็ว
อันเนี้ยอย่างร้านเนี้ยมันขึ้นไม่มีตัวเลขเนี่ยมันหมายความว่า
ถ้าอยากมีง่ายมากเลยครับ
ครับ
เอามือถืออีกเครื่องมา
ครับ
แชทไปถามตอนนี้เลยก็ได้สัก2รอบ
อืม อืม
ถามอะไรก็ได้แล้วทำให้อัตราการตอบแชท ครบสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะขึ้นใช่ถ้าไม่ขึ้นวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูอัตราการแชทจะขึ้น
มันก็จะขึ้น อ๋อ ครับ
นะครับ ฉะนั้นเวลาที่ท่าน อยากให้มันอัตราการแชทขึ้นเนี่ยเอามือถือแฟนก็ได้ตอนเนี้ยพ่อมึงเอามือถือมาหน่อยมาแชทปุ๊บถามร้านตัวเอง เนี่ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งอัตราการแชทมันก็จะขึ้นถ้าหนึ่งเครื่องไม่ขึ้นลองเอามือถือลูกมาอีกเครื่องมาแชทถามอย่างเงี้ย
อืมๆ ครับ ครับ
อัตราการแชทมันก็จะขึ้นแล้วพวกนี้มันจะไปส่งผลทำให้คะแนนร้านค้ามันขึ้นครับ
อืม ครับ
แล้วอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของการจัดส่งตรงเวลานะครับ
ครับ
LAZADA เนี่ยเขาจะมีกำหนดเวลาในการ deadline ของการส่งอยู่นะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรายิ่งส่งเร็วมันจะยิ่งส่งผลทำให้คะแนนการจัดส่งตรงเวลาสูง
ครับ
เช่นสมมุติว่าลูกค้าสั่งมาเนี่ยภายในไม่เกิน48ชั่วโมงของต้องถูกส่งออกจากร้านแล้ว นะครับ
ครับ
แต่ถ้าสำหรับผมนะถ้าเกิดว่าอันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวนะถ้าใครจะสู้นะครับ อยากให้คะแนนมันเร็วหรืออยากให้ AI มันไวนะ เรื่องส่งเร็วนี่แหละเป็นตัวที่ทำให้ร้านเล็กเนี่ยได้เปรียบ
อืม
เพราะลูกค้าบางคนมองว่าร้านใหญ่สินค้าเยอะอาจจะจัดส่งช้าแต่ถ้าร้านเล็กอาจจะส่งเร็วเราการันตีลูกค้าได้ว่าคุณลูกค้าคะส่งไวที่สุดใน3โลกปัตตภีนี้ไม่มีร้านไหนส่งเร็วเท่าเราอีกแล้ว
ครับ อืม
ลูกค้าสั่งบ่ายสองกูส่งบ่ายสอง 10 นาทีอย่างเงี้ย ก็ได้ คือแล้วถ้ายิ่งมีคอมเมนต์ลูกค้าว่าส่งเร็วส่งเร็วส่งเร็วเนี่ยครับมันจะทำให้ท่านได้เปรียบมากฉะนั้น จำได้ไหมครับว่าอัลกอริทึมของ LAZADA มันประมวลทุกๆอย่าง ในการที่จะแสดงผล ฉะนั้นถ้าเกิดว่ายอดขายเราสู้เขาไม่ได้เราเพิ่งมาเป็นมือใหม่เรามาสู้จากเรื่องอื่นเรามาสู้จากส่งเร็วก็ได้ โอเคไหมครับเนาะ
ครับ
นี่คือสิ่งที่ อยากให้ทุกท่านลองดูนะครับลองไปทำดูนะครับ
ครับ
การส่งเร็วทำให้ลูกค้าได้เปรียบนะบอกเลยนะครับ
อืม
ฉะนั้นเวลาเขาส่งมาปุ๊บแล้วเราเวลาเราดูถ้าคนไม่รู้ก็จะมองว่าเฮ้ยเดี๋ยวอีก2วันก็ส่งก็ได้แต่นึกออกไหมครับ ยิ่งส่งเร็ว มันยิ่งดี ยิ่งส่งเร็วมันยิ่งดีนะครับมันยิ่งส่งผลให้เกิดการนำเสิร์ฟ
อืม
ถ้าท่านจำภาพที่เราคุยกันตอนแรกเรื่องอัลกอริทึมจะรู้เลยว่ามันรวบรวมมาจากทุกๆอย่างนะ
ครับ
ฉะนั้นถ้าสู้ตรงยอดขายกันไม่ได้เราก็สู้กันตรงนี้แหละนะครับ แล้วก็เป็นเทคนิคที่ผมเคยใช้ตอนเปิดร้านช่วงแรกด้วยจัดส่งเร็ว
อืมๆ
ลูกค้าสั่งบ่ายสามนะเคอรี่แถวบ้านผมตัดรอบ4 โมงลูกค้าสั่งบ่ายสาม 15 นาทีมีของพอดีเลย ผมส่งตอนนั้นเลยลูกค้าตกใจต้องถามตัวท่านเองอะตกใจไหมสั่งของบ่ายสามแล้วพรุ่งนี้ถึง งงนะครับ
อืม
ฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดการประทับใจและเกิดการเซอร์ไพรส์เนี่ยมันจะนำมาซึ่งคอมเมนต์
อืม
ถ้าเกิดว่าลูกค้าเขาไม่เซอร์ไพรส์หรือเขาไม่ประทับใจเนี่ยเขาจะไม่คอมเมนต์นะครับแต่ถ้าลูกค้าเขาประทับใจเขาเซอร์ไพรส์สิ่งเหล่านั้นน่ะจะนำมาซึ่งคอมเมนต์แล้วมันจะดึงดูด
ครับ
ลูกค้าคนอื่นและทำให้ระบบอัลกอริทึมของ LAZADA เนี่ยมองว่าร้านเรามีคุณภาพด้วยนะครับ
อืมๆๆ
พี่เอกครับเอกถามนิดนึงแล้ว
นี่คือ ครับผม
ลูกค้าที่ซื้อเนี่ยครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าใหม่หรือลูกค้าเก่าที่ตอนนี้เข้าร้านพี่เอกเยอะกว่าที่เป็นยอดขายตรงเนี้ยครับ
ของผมตอนนี้ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าเก่า แต่ลูกค้าใหม่ก็มีนะแต่ลูกค้าเก่าก็ไม่น้อยเลยแหละนะครับ
อืมอืม อืม มาเรื่อยๆเลยถูกป่ะ
อืม
มาเรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่า
อืม เพราะฉะนั้นอันนี้ดีฮะอืม
เราเองก็ไม่ได้อยาก repeat ลูกค้าใหม่ตลอดเวลาเนาะแต่เราอยาก repeat เรียกว่าเก็บคนไว้จำนวนหนึ่งอ่ะที่จะสร้างยอดตลอดไปเพราะเราก็ต้องการความมั่นคง ในการทำ LAZADA เนาะฉะนั้นเราก็ต้องเก็บลูกค้าประจำไว้ให้ได้
อืม
ผมว่าทุกร้านอ่ะที่มาถึงจุดนี้ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Shopee LAZADA ที่เขาขายกันมานานๆเนี่ยเขาจะต้องมีฐานแฟนคลับแน่นอน คือมีฐานของคนที่เป็นประจำอะนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันสร้างกันได้เนาะอันนี้ต้องบอกก่อน
ครับ
ใช่ครับค่อยๆสะสมไปเหมือนสะสมเหรียญไปเรื่อยๆนะครับเราสะสมไปเรื่อยๆแต่อย่าลืมว่าตอนที่เราสร้างครั้งแรกตอนที่ผมสร้างครั้งแรกเราสร้างจากไม่มีใครมาบอกวิธีการพวกนี้นะ
อืม
อืม
จริง
มันถึงช้าไง แต่วันนี้เรามาบอกวิธีการพวกนี้ละฉะนั้นท่านไม่จำเป็นต้องช้าเหมือนเรานะท่านเร็วได้นะครับท่านสามารถเร็วติด speed ได้นะครับ
อืม ครับ อืมๆ อืม
โอเค
ครับ
ไปที่หน้าจอคอมอีกรอบหนึ่งนะครับ
ไปที่ ครับ
โอเคคราวนี้เราเลื่อนลงมาครับพี่ทอมเราเลื่อนลงมาอีก เราก็จะเห็นฟังก์ชันต่างๆเห็นไหมครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูว่า เหรียญเห็นเหรียญไหม C Challenge ทุกท่านเห็นเหรียญไหมครับตอนนี้ร้านใครมีเหรียญบ้าง โอเค
อืมอ้าว มีไหมครับพิมพ์มาบอกหน่อยครับ
โอเคถ้าร้านใครมีเหรียญนะครับ
อืม อา ครับ
เดี๋ยวเรายังไม่บอกนะครับว่าเหรียญทำอะไรผมอยากให้ท่านติดตามไลฟ์จนจบถ้าบอกตอนนี้เดี๋ยวหนีไม่นอน
อืม <chuckles>
เดี๋ยวจะบอกทีเด็ด ก่อนนอนคืนนี้แล้วจะนอนไม่หลับเลยคอยดู
สายัณ สายัณร้ายมากพี่สายัณร้ายมาก
นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูฟังก์ชันฝั่งถ้ามีนะครับ ถ้ามีนะใครมีเหรียญนะอย่าเพิ่งหายจากไลฟ์นี้เด็ดขาดเดี๋ยวจะบอกวิธีการใช้งานนะครับ
ครับ
พี่ทอมครับเข้าไปดูตรงฟังก์ชันฝั่งด้านซ้ายมือที่เห็นไหมครับเราจะไล่ไป
ครับ
จะมีสินค้าจัดการสินค้า
ฝั่งนี้ อืม
เห็นไหมครับพวกนี้ โอเค
อืม
นะครับ ฟังก์ชันพวกนี้เนี่ยมันคือฟังก์ชันที่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ในตัว Seller Center มันก็มีเนาะแต่ฟังก์ชันต่างๆพวกนี้ในคอมมันก็จะละเอียดขึ้น เดี๋ยวผมจะพาภาพไปดูฟังก์ชันของ
ครับ
feed ในนี้ก่อนนะครับ
ฟรี
เราเลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาจะเจอคำว่าเพิ่มยอดเข้าชมครับ
เพิ่มยอดเข้าชมเจอหรือยังครับ
นี่ฮะนี่
นี่นะครับ นะ
ผมชี้อีกแล้วพี่ผมชี้อีกแล้ว
ครับเออครับชี้ได้เอกเอาที่สบายใจนะเอาที่สบายใจครับเอก
เอาชี้ จำได้ไหมครับเพิ่มยอดเข้าชมมันคือการเพิ่มอะไรครับเพิ่ม traffic นั่นเอง
<chuckles> ครับ ครับ
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะเพิ่ม traffic ให้เรามาดูฟังก์ชันตรงนี้ นะครับเพิ่มมาดูนี้มันก็จะขึ้น
ครับ
feed นะครับ last live broadcast ข้อความ
อืม
อย่างอื่นเดี๋ยวเรายังข้ามไปก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะไม่จบเอา last live เนี่ยก็คือเรื่องของการไลฟ์สดนั่นเองนะครับ
ครับ ครับ
เรามาดูตรง feed กันครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู feed ของเวอร์ชัน
ครับ
PC นะครับ
ครับผมคลิกไปเลย
มันทำได้ละเอียดกว่าและแท็กสินค้าได้ดีกว่านะกดได้เลยครับ feed
คลิก ครับ <clears throat>
นะครับเห็นไหมครับ เลื่อนลงมาครับ
ครับ
ตอนนี้ฟีดเนี่ย ถ้าเราดูเนี่ยครับของพี่ทอมเนี่ยมีการเข้าชม12การเข้าถึง10ผู้เข้าชม1ลูกค้าที่ซื้อสินค้า 10% อันนี้คือเขาแจ้งตัวเลขของประสิทธิภาพของฟีดนะครับ
ครับ
เราลองเลื่อนลงมาอีกครับ
ฮะ ไม่ได้แล้ว
เลื่อนใหม่ใช่ไหมไม่ได้แล้วนะครับโอเคทีนี้ข้างบนครับเลื่อนไปข้างบนนิดนึงครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นว่าสร้างฟีดใหม่เห็นไหมครับ มันจะมีรายการสินค้าภาพวิดีโอสั้นๆรีวิวจากลูกค้า
นี่ครับ พวกนี้เนาะ
ตัวเนี้ย ใช่ครับเราสามารถไป กดสร้างฟีดได้นะครับ
ครับ
ผมไม่แน่ใจพี่ทอมลองกดตรงคำว่าหน้ารายการสินค้า
ครับ รายการสินค้านะครับทุกท่าน
ครับผม
ตึ้ง ครับ
เห็นไหมครับอันนี้คือหน้าฟีด นะครับ
ครับ
หน้าฟีดที่เราสามารถจะ list รายการสินค้าได้เหมือนเวอร์ชันมือถือเมื่อกี้นี้
ครับ
นะครับเดี๋ยวผมข้ามไปก่อนเนาะมัน
ครับ
เหมือนกันเดี๋ยวพี่กดออกจากหน้านี้ก่อน
ครับ ครับ
ทีนี้ไปตรง เวอร์ชันฟีดใหม่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเรื่องของภาพครับกดตรงภาพครับ
ครับ ครับ
เวอร์ชันฟีดภาพนะครับโอเค ฟีดเนี่ยเราสามารถอัปโหลดภาพขึ้นไปได้นะครับเช่นถ้าเกิดว่าเราได้ภาพจากทางบริษัทมาจาก
อืม
Giftfree Expert จาก เนี่ยเราสามารถเอามาฟีดแล้วแท็กสินค้าลงไปในรูป ท่านจะเห็นว่าบางร้านที่เราดูเมื่อกี้นี้ตอนร้านตอนตรงเครื่องเสียงเห็นไหมครับเขาแท็กสินค้าหมายความว่าทันทีที่ลูกค้ากดจิ้มตรงเครื่องเสียงอ่ะ
อืม
มันจะนำพาไปหน้าของการซื้อเลย
มันจะไปถึง สิน อืม
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราลองทำเลยเนาะ
ลองจิ้ม ลองทำดูก็ได้ครับ
ครับ
ลองอัปโหลดภาพ สักอย่างหนึ่ง
อัปโหลดภาพก่อนครับ ภาวนาสาธุ <chuckles> โอเคครับ
สมมุติเป็นภาพความรู้
6โรคติดต่อ ครับ ความรู้นะ
เรื่องมะรุมหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่
อันนี้ นะครับ 6 โรคฮิต
สมมุตินะ
ผู้สูงอายุนะครับ ครับตกลง
ครับ
โอเค ได้แล้วครับ
ครับ ทีนี้ คือเลื่อนลงมาอีกครับเห็นคำว่าเพิ่มแท็กไหมครับ นี่ครับ เลื่อนข้างข้างๆนี่ครับ
ครับ
ข้างๆไม่ครับตรงภาพพี่ทอมเลื่อนเมาส์มาทางขวามือคำว่าเพิ่มแท็กเห็นไหม
อ้อ
นี่
นี่ ชี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
<chuckles> ชี้ใช่ไหม เพิ่มแท็กเจอแล้ว
ใช่ โอเคเห็นไหม
<coughs> เนี่ยมันเล็กมากนะครับ เล็กมากอยู่ตรงนี้นะครับทุกท่าน
โอเค ครับ
นี่ครับ เพิ่มแท็ก ครับ คลิกครับ
โอเคแล้วกดตรงเครื่องหมายบวกครับ
อืม บวกนะครับ ปั๊บ นี่ครับ
พี่จะเพิ่มสินค้าตัวไหน
ครับ
สมมุติเอาเพิ่มมันเพิ่มได้5แท็กเนาะสมมุติเราเพิ่ม 1
5 แท็ก ครับ 1 มานะโอเค
ครับ
แล้วก็กด
แล้วเราลองกดตกลงนะครับ
ตกลงครับ
ลากมาครับลากข้างบนเห็นไหมครับมันขึ้นคำว่ากิฟฟารีน กิฟฟารีนน้ำมันปลาหรืออะไรสักอย่าง
ครับ นี่ครับ ท่านสังเกตดูนะ
ครับ
ในตรงนี้นะครับ
โอเค
ครับ
ครับ ลากลงมาเลยครับว่าจะให้อยู่ตำแหน่งไหนของรูป
อืม เนี่ย เลย
ลากลงมา
นะครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นไฮยาสมมุติว่าท่านโพสต์ไฮยาแล้วมันมีรูปไฮยามี product อยู่4ตัวใช่ไหม เราก็ติดแท็ก 4อันของ
อืมครับ
product ตัวนั้นน่ะที่หน้าสินค้าเลยลูกค้าจิ้มตรงขวดไหนมันก็จะพาไปหน้าสินค้าตัวนั้น
ก็จะวิ่งไปตรงสินค้าตัวนั้น
ใช่ถูกต้องครับผม
ไอ้หยา Thank you มาก ขอบคุณครับ พรุ่งนี้มารับรางวัล
<chuckles>
<chuckles>
แล้วตอนนี้ได้ไมค์มาตัวหนึ่งขอลำโพงด้วยครับ
<chuckles> มาอยู่บ้านพี่เลย
<chuckles> โอเค
<chuckles>
กดออกไปก่อนครับกดปิดไปก่อนตอนนี้ติดแท็กแล้วเรียบร้อย
โอเคครับ ครับ กดปิดนะ อันนี้กดปิด เวลาคือถ้าเสร็จเรียบร้อยนี่
ครับ
คือกากบาทออกนะครับ
กดอันนี้ได้
คือเรียบร้อยครับ
ใช่ครับ โอเคทีนี้เลื่อนลงมาครับมันมีคำว่าแฮชแท็กเห็นไหมครับ มันเขาจะให้เราใส่แฮชแท็กได้เห็นไหมครับ
แฮชแท็ก แฮชแท็ก ตรงไหนวะ
อา ข้างกดตัวลูกศรข้างล่างครับ แฮชแท็ก นี่ผม อ่า
แฮชแท็ก
ข้าง
อ๋อ ตรงนี้นะ แฮชแท็ก
โอเค
ครับ
แล้วมันมีคำว่าโปรดเลือก
เราก็กด
ทีนี้ต้อง
เดี๋ยวให้สัญลักษณ์ก่อน
จิ้มจิ้มจิ้มตรงลูกศร
อยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
อยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
<coughs> ครับ นี่ครับ
เนี่ยครับเราสามารถติดได้
<coughs> อืม ๆ
5ตัวเหมือนเดิมครับ
ครับ ขอเลือก 5 ตัวเลยแล้วกัน ครับ ของขวัญให้ผู้ใหญ่ เห็นไหม ของขวัญปีใหม่ นะ จะได้ลองดู ครับ ทาสแมว แม่บ้านยุคใหม่
ตอนนี้จริงๆ อาหารหมาอาหารแมวก็มาแรงนะครับพวกเกี่ยวกับของเล่นแมวเหมียวอะขายดีเหมือนกันนะ
อืม ทาสแมว จัดไป โอเค 5 ครับ ลอง 6 สิ ได้ 5 นะครับ โอเคครับ พอได้แล้วกดที่ว่างนะครับ พอได้แล้วกดที่ว่างครับ
โอเคทีนี้ก่อนที่จะฟีด
ครับ
ในเวอร์ชันมือถือเราทำไม่ได้แต่ในเวอร์ชันคอมเราทำได้เห็นคำว่าเพิ่มยอดเข้าชมไหมครับ
ครับ เพิ่มยอดเข้าชม
ตัวนี้เห็นไหมครับ
ครับ
แล้วมันมีคำว่า Traffic Boost
ครับ
LAZADA จะมีคะแนนให้เราเนี่ยประมาณ10คะแนนทุกวัน
อืม
การเพิ่มยอดเข้าชมเนี่ยมันเหมือนกับการที่เรายอมจ่าย5คะแนนเพื่อ boost post ตัวเนี้ย ให้ขึ้นไปสูงที่สุด
อืม
ให้ LAZADA นำส่งให้มากที่สุด ซึ่ง LAZADA เขามีงบให้เราเนี่ยประมาณวันหนึ่งรู้สึกจะ10คะแนนต่อวัน
ครับ
นะครับพอหมดวันนี้ปุ๊บวันถัดไปเขาก็มีให้10 10 10คะแนน ถ้าเกิดว่า ยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่าถ้าเรา ไม่ใช้เพิ่มยอดเข้าชมหรือเราไม่ใช้คะแนนตัวนี้โพสต์เนี่ยก็จะเป็นโพสต์ธรรมดา แต่ถ้าเราใช้คะแนนตัวนี้เหมือนเราเติม
อืม
น้ำมันเกรดพิเศษอะเกรดพรีเมียมอะให้มันวิ่งปรื๊ดให้มันนำส่งให้มากๆอย่างเงี้ย
ครับ คะแนนนี้เอามาจากไหน
เขาจะมีให้เราอยู่แล้วครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูมันจะอยู่ข้างหน้า
คือ ครับ โอเค
พี่ทอมลองถ้าติ๊กคะแนน
ติ๊กเลย
ถ้าติ๊กเลยครับ
ครับครับ
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็มีให้ใหม่นะครับ
ครับโอ้ครับ
แล้วก็กด submit ได้เลย
Submit นะครับอยู่ข้างล่างนะครับ
ฝั่งข้อดีของเวอร์ชันคอมเนี่ยมันจะดีตรงที่มันจะเห็นตัวอย่างเห็นไหมครับ เห็นตัวอย่างว่าถ้าเราโพสต์ในมันใน
ครับ
ฟังก์ชัน feed เนี่ยมันจะเป็นยังไงเห็นไหมมันจะขึ้นหน้าตาอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับแล้วเราก็
กด Submit เนาะ
ไปที่ submit ได้เลยใช่ครับ
ครับผมพุทโธปังธัมมังปังสังฆังปังด้วยบารมีที่ข้าพเจ้าทำมาขอให้ปังๆปึ้ง
ต้องใส่คำอธิบายด้วยลืมไป
อ๋อ เราต้องใส่เลย <chuckles>
6โรคฮิตผู้สูงวัยก็ได้พี่ แล้วแต่
ผู้
ผมว่าวันพรุ่งนี้ฟีดกิฟฟารีนน่ะคงเต็มกับ LAZADA แน่เลยพี่
ตรึมครับตรึมโอเคครับ Submit โอเค
โอเค
ครับแล้วก็กดโอเค ไปแล้ว ครับ วันหนึ่งโพสต์ได้กี่ครั้งครับ
โอเค
วันหนึ่งฟีดได้กี่ครั้ง
โพสต์ได้สูงสุดเนี่ยถึง20ครับ
ครับโอเค
20 ฟีดเรากดออกได้นะครับพี่ทอม
นะ 20 นะครับ ครับ
เรากดออกได้ก่อน
ครับ
โอเคคะแนนมาจากไหนเลื่อนลงมาครับปึ๊บเมื่อกี้นี้ รู้สึกว่าเลื่อนขึ้นพูดผิดเห็นไหมครับนี่ฮะนี่ข้างบนครับ
เลื่อนขึ้น
คะแนนฟีดที่เหลือสร้างฟีดใหม่เห็นไหม
3 เต็ม 10
อืมๆๆ
3/10เขาจะมีให้เรา10คะแนนทุกวันเห็นไหมครับ
ครับ
ปึ๊บเห็นไหมฮะโอเค
อื
เราฟีดได้สูงสุดรู้สึกวันหนึ่งจะ20ครั้งนะครับ
ม อืม
ฟีดอะไรวางแผนดีๆนะครับคือ ถ้าเราจะฟีดอาจจะฟีด การสร้างสายสัมพันธ์กับลูกค้าข้อมูลข่าวสารหรืออะไรก็แล้วแต่เราลองไปดีไซน์ดูเพราะว่าทุกท่านทำเพจกันอยู่แล้วทุกท่านจะรู้ว่าการโพสต์ในเพจมันก็คือการสร้างปฏิสัมพันธ์กับลูกเพจฉะนั้นการ
ครับ ครับ
ฟีดใน LAZADA เหมือนกับการโพสต์ในเพจเลยนะครับเหมือนกันเลยนะครับ
ประสบการณ์ของเอกเนี่ยเราควรต้องฟีดเวลาไหนเอก
ครับ ประสบการณ์ผมเหรอครับพี่
ครับ
คือ ผมจะ feed เนี่ย บางช่วงเนี่ยวันหนึ่งผมจะใช้ประมาณ3 feed ก็คือเช้าเที่ยงแล้วก็เย็น
อืม
เนาะ
ครับ
เช้าเที่ยงเย็น
ครับ
คือเราก็รู้แล้วว่าตอนเที่ยงอะบางทีกลุ่มเป้าหมายเราอาจจะเป็นคนออฟฟิศหรือคนทำงานประจำเขาพักเที่ยงไงใช่ไหม
อืมๆๆครับ
ส่วนใหญ่เมื่อก่อนผมก็ feed เช้ากลางวันเย็นแต่ถ้าเกิด วันหนึ่งผมใช้ประมาณ3-4แต่ถ้าวันไหนเป็นวันแคมเปญนะพี่รัวกระหน่ำเป็น10เลยอะ
อา
อืม
วันไหนเป็นวันแคมเปญ LAZADA เนี่ยเราจะรู้แล้วว่าคนเนี่ยโอ้โหมันเข้ามาในแอปพลิเคชัน LAZADA เยอะฉันกระหน่ำวันหนึ่ง12-13 feed ตั้งเวลาไว้ล่วงหน้าโหมกระหน่ำ feed กันหน้ามืดเลยอะ
ครับ
ใช่
อืมๆๆ
อ่า
อา
ก็ลองไปดีไซน์ดูทีนี้ feed อะครับเราสามารถได้เหมือนกันนะจะเป็นวิดีโอสั้นๆรีวิวจากลูกค้าแล้วก็ติดแท็กได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับ
อืมๆขั้นตอนการทำขั้นตอนการทำก็เหมือนกันคล้ายๆกันแหละครับ
กรณีวิดีโอสั้นๆเนี่ย เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันครับเหมือนกัน
ครับ ครับ
อาจจะมาเทคนิคสาธิตแต่งหน้าสั้นๆอย่างนี้ก็ได้แล้วแท็กสินค้าร้านตัวเองแบบเนี้ยหรือจาก
ครับ อืม
นึก ไม่รู้ทำไมนะเวลาผม นึกถึงเรื่องการแต่งหน้าของผู้หญิงเนี่ย มีภาพของพี่หมูธนพรลอยมาแล้วก็ภาพของ
อาจารย์ทอม
พี่สาธินีลอยมาทันทีเลยเพราะว่าเคยเห็นพี่ๆเขาบน Facebook ไง เนาะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าพี่เขาสามารถจะย่อลงมาเหลือไม่เกิน1นาทีแล้วมา
เออๆๆๆครับ